พูดกับสูเหรอ
อันนี้
อ่ะทักทายแล้วสุดก่อน อ่ะสวัสดีคนดูทางในสุดอาจารย์อาจารย์อะไร อ่ะอ่ะฮัลโหล พูดพูดพูดก่อนพูดหน่อยพูดหน่อย
ขอถ่ายวิดีโอ
เออสวัสดีอ่ะสวัสดีคนในดูวันนี้
คนในดูนะครับ
คนในวิดีโอคนในวิดีโอ
สวัสดีครับทุกคนครับ
อ่า อ่ะชื่อวงชื่อวงอะไรนะ
คนหูแบ
ฮะ
คนหู
ปี
แม่ตอนมาจับตอดูมือกู
โรคภูมิแพ้ก็เริ่มจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป พี่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
น่าใจเราว่ามา น่ากลัว ผู้หญิงจากกรุงเทพดูน่ากลัวที่
เอาผู้หญิง
ท้ายในใจ
เอาผู้หญิง เอาผู้หญิง
หลอกนะ ไม่ได้มาลวงใครใช่ไหม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจร่างกายพี่เองไม่หวังก็แพ้ มามามาตั้งแต่มาเจอ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยขอร้องให้เธออย่ามาช่วยรักษาใจ
ที่เธอเธอที่
มากับเธอหลายใจ
ก็ไม่ได้หลอกน้อยก็เต็มใจที่รักกัน
ไอ้ไม่ได้มาหลอกหรอกไอ้ไม่ได้มาหลอกหรอก กูปวดหัวแล้วเนี่ย อ่ะอยากบอกอะไรกับแฟนคลับไหม ถ้าพี่ให้แล้วพี่ ไป ถ้าเด็กงานเนี่ยพี่อยากยังให้ได้พี่รักในจังหวัดนี้รักษากายใจของพี่สักสองคน เออเลย พี่ให้แล้วพี่อยากทิ้งน้องไป
ใจจิตใจสู้น้องไม่ได้
เขาสวยกันจังพี่จ๋า
สัญญกรรมเรามาไม่สนใจ ความงามที่จริงคือออกจากข้างใน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายสูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่ อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้
ยังไงคะ
แต่มาเจอ เธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มารอ น้องก็เต็มใจจะรักกัน เอาพี่ไม่ได้มาหรอก
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
รักของเราจะคงอยู่แสนนา น กลายเป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอไร้ใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ยะยะยะ
มามาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มารอน้องก็เต็มใจจะรักกัน พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงมึงร้องหน่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้อง
ขอบคุณครับทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ